อ้าวดูสิครับเพื่อนๆเราจะมาเปิดกล่องเจ้าไดเอ้ยเจ้าปลาฉลามนะครับเมกาโลดอน แบบเป็นหุ่นยนต์นะครับ อืมออกมาแล้วแล้วก็ ใส่ครีบด้านข้างเข้าไปนะครับ อืมอันนี้เรียกว่าหูฉลามอยู่ด้านบน ครีบเข้าไป แล้วก็ทำการใส่ที่หางครับหางปึ๊บเข้าไปอย่างนี้ ก็นี่ นี่มังกรครับสุดเท่เลยครับตัวนี้ผมชอบมาก นี่ มังกรครับมังกรสองหัวด้วย เหมือนสองพี่น้องเลยตัวผู้กับตัวเมียเห็นไหมครับ ตัวต่อไปไดโนเสาร์แบคคิโอซอรัส อืม ตัวนี้สุนัขทอเพโท นี่ก็คือวัวนะครับวัว และนี่ก็กบครับกบเอา นี่เต่าครับเต่า เนี่ยตัวสุดท้ายเป็นเจ้าม้าลาย โอเคครับแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย